PC 60-7 ปัญหาของคันนี้คือใช้งานไม่ได้ไม่มีแรงช้า สร้างมาซ่อมน่าจะ หลายคนเหรอ เห็นว่าจอดไว้2 ปี 2 ปีจอดไว้ มีหญ้าเกิดขึ้น นิดหน่อย ชิ้นส่วนก็ ยังไม่ค่อยครบ แบตเตอรี่ไม่มี ถอยเสียถอดว่างกับเพื่อน ติดเครื่องร่องไปเลยนะครับ เปิดเบื้องถังให้ลิกกับ ยางสกปรก เศษสนิมเต็มข้างล่าง ชิ้นส่วนคอนโทรลวาล์วบ่ครบเลยร่องมาได้ ก็สิได้ถอด คอนโทรล กับปั๊มให้ลิก สิเฮ็ดไหมครับ สิได้ยกมาใส่ร่องรถไหม สงสัยสิยาวอยู่คัน อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนี่ดง นี่ป่า สงสัยเห็ดสิออกมื้อนี้มันครึ้ม อันนี้คือเป็นพิมพ์ แบบพิมพ์เตาครับ สงสัยมันเฮ็ดเตาขายบ่ นี่เป็นพิมพ์เหล็กเขา ขายเตาเลยบุ พิมพ์เตา อันนี้ก็สิเป็นลิ้นเตา ลิ้นเตาเป็นดินเผา สิเป็นบ่ผ่าน QC นี่ มันเป็นแตกๆราวๆก็เลยบ่ขายก็เลยไว้นี่เด้อบุ อันนี้เครื่องหยังบุนี่มาจากญี่ปุ่น
เครื่อง หั่นหญ้าบ่ครับ
จัก เครื่องร่อนเครื่องแยกเมล็ดพันธุ์ได้บ่นี่